หลวงพ่อเดิมพุทธสโรอดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังท่านแนะนำไว้ว่าคาถาต่างๆนั้นเขาจะเอาไว้ท่องเอาไว้เป็นองค์ภาวนาเพื่อให้จิตเป็นหนึ่งเดียวให้จิตเป็นสมาธิเหมือนเราจะเดินข้ามน้ำที่ไหลเชี่ยวก็ต้องอาศัยสะพานส่วนกำลังจิตที่ไม่เป็นระเบียบไหลไปในอารมณ์ต่างๆก็ต้องอาศัยการภาวนาคาถาให้จิตเป็นหนึ่งถึงจะมีพลังมหาศาลคาถาเรียกเงินหลวงพ่อเดิมพุทธสโรสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธัมมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสังฆังกิจจังมะมะเงินทองไหลมาณชาลีติสีวลีจะมหาลาภังพระวันตุเม